จริงหรือไม่คะคนไข้พาร์กินสันนะคะดื่มนมอุ่นก่อนนอนแล้วทำให้นอนหลับดีขึ้นค่ะ
อันนี้ขอตอบแบบนี้ก่อนนะครับว่าเทคนิคการที่จะทำให้คนเรานอนได้ดีอันหนึ่งที่หลายๆท่านคงเคยได้ยินคือการที่ไปอาบน้ำอุ่นนะครับแล้วเรามักจะแนะนำว่าให้อาบน้ำอุ่นนะเป็นในลักษณะที่ลงไปแช่ในน้ำอุ่นนะครับหรือเอาเท้าไปแช่ในน้ำอุ่นไม่ใช่เป็นในลักษณะของเป็นอาบฝักบัวหรือ
ค่ะ
shower ในลักษณะแบบนั้นนะครับเหตุผลที่ทำแบบนั้นแล้วนอนหลับดีก็คือว่าเมื่อเมื่อเราไปแช่ในน้ำอุ่นเนี่ยอุณหภูมิร่างกายเราเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแต่พอเราเข้ามานอนเราไปอยู่ในห้องนอนที่เย็นกว่ามันมีการลดลงของอุณหภูมิร่างกาย ตอนช่วงการลดลงของอุณหภูมิร่างกายตรงนั้นเนี่ยทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในทางคล้ายๆกันเนี่ยหลายๆท่านก็สังเกตว่าเอ๊ะการดื่มอะไรอุ่นๆเนี่ยก็จะช่วยทำให้นอนได้ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งหมอคิดว่าก็น่าจะใช้ได้ในการที่ดื่มอะไรอุ่นๆแต่คงจะไม่ให้ดื่มอะไรอุ่นๆที่เป็นสารที่มีกระตุ้นหรือเป็นพวกคาเฟอีนหรืออะไรต่างๆในลักษณะนั้นอันนั้นแน่ที่แน่ๆเราไม่แนะนำอย่างเช่นชาอุ่นๆกาแฟอุ่นๆคงไม่ใช่สำหรับตอนช่วงนอนอันนี้เราคงทราบกันคราวนี้เรื่องนมเนี่ยนะครับเอ่อโดยทั่วไปคืออย่างนี้อย่างที่เราทราบกันก็คือว่าผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยเราไม่อยากให้เขาเอ่อทานยาพร้อมกับในเรื่องของโปรตีนโดยเฉพาะในเรื่องของนมคราวนี้การที่ให้ดื่มนมอุ่นๆตอนกลางคืนเนี่ยและผู้ป่วยบางรายจะต้องมีการทานยาตอนกลางคืนซึ่งซึ่งอาจจะเป็นยาในกลุ่มพวกลีโวโดปาซึ่งจะถูกยับยั้งการดูดซึมตอนกลางคืนในลักษณะแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นนมอุ่นๆสำหรับผู้ป่วยพาร์กินสันที่มียาพาร์กินสันที่เป็นลีโวโดปาตอนกลางคืนอาจจะไม่ค่อยแนะนำนะครับหมอเรียนอย่างนี้การดูดซึมยามื้อสุดท้ายตอนกลางคืนเนี่ยในผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยจะมีความท้าทายอยู่นิดหนึ่งนะครับอย่างแรกสุดก็คือว่ายาตอนกลางคืนเนี่ยปริมาณมักจะไม่เยอะนั่นคืออย่างที่หนึ่งเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
การทานยาลีโวโดปาเยอะบางครั้งผู้ป่วยจะนอนไม่หลับเพราะฉะนั้นแพทย์อาจจะให้ยาในลักษณะโดสต่ำๆนั่นคือปริมาณที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือว่าการดูดซึมตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าตอนกลางวันเสมอไปเพราะว่าผู้ป่วยพาร์กินสันบางครั้งทานเสร็จปั๊บก็คือนอนเลย นะครับยาพาร์กินสันดูดซึมดีตอนท่านั่งแต่ผู้ป่วยบางรายลงไปนอนเลยยาก็จะดูดซึมน้อยอยู่แล้วอยู่ส่วนหนึ่ง
อืมค่ะ
นะครับยาปริมาณน้อยการดูดซึมอาจจะน้อยและตอนนอนเราไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้ขยับมากลำไส้ก็เคลื่อนไหวน้อยด้วยส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นการดูดซึมยาตอนกลางคืนเนี่ยหมอคิดว่าอาจจะไม่ได้มากเท่าไหร่ในผู้ป่วยพาร์กินสันโดยทั่วไปที่ทานยาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่ไปทานนมซึ่งอาจจะไป ยับยั้งการดูดซึมหรือลดการดูดซึมของยากลุ่มยาลีโวโดปาตอนกลางคืนเข้าไปอีกในลักษณะแบบนั้นหมอว่าอาจจะทำให้ผู้ป่วยบางรายมีอาการพาร์กินสันเพิ่มขึ้นในตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นสิ่ง หมออาจจะแนะนำกว้างๆในลักษณะนี้ว่าการปรับอะไรก็ตามที่ทำให้อุณหภูมิเราลดลงในช่วงกลางคืนจะทำให้นอนหลับดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
การดื่มอะไรอุ่นๆก็โอเค แต่ต้องไม่มีผลต่อการดูดซึมยา โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยที่ทานยาลีโวโดปาในมื้อก่อนนอนครับผม
อืมค่ะ